หลายคนคิดว่าเมื่อเดินไม่ได้ ชีวิตก็เหมือนสูญเสียอิสรภาพ แต่ยังมีครอบครัว คนที่คุณรัก
มาแล้วค่ะพ่อ
คนที่เป็นห่วงคุณ
ทานข้าวกันค่ะ
คนที่ยอมทิ้งหลายสิ่งในชีวิตเพื่อคุณ
เหนื่อยไหมลูก
ลุกขึ้นมาสู้ด้วยกัน แล้วคุณจะรู้ว่าชีวิตมีทางให้เดินได้เสมอ
พ่อต้องสู้นะ พ่อคะโอ้มานี่มา เดี๋ยวช่วย
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรนานๆได้กินข้าวด้วยกันสักครั้งหนึ่ง
ศูนย์ฟื้นฟูสมองและระบบประสาทโรงพยาบาลสุขุมวิท ก้าวไปกับเรา